ขอบพระคุณค่ะ ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางสาวชนกจันทาทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคาย เขต 2 พรรคเพื่อไทยค่ะ ในฐานะกรรมาธิการ ดิฉันขอสงวนคำแปรยติในมาตรา 4 ตัด หน่วยรับงบประมาณน้อยลง และโอนบางส่วนของงบประมาณรายจ่ายไปยังงบกลางเท่านั้นค่ะ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณโอนจ่ายงบประมาณครั้งนี้มูลค่าสูงถึง 88,000 ล้านบาท ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนคนไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชน ผู้พิการ ผู้สูงอายุ แม้กระทั่งแม่ม่ายก็ได้รับผลกระทบ ได้รับผลกระทบทุกกลุ่มอาชีพ ทุกกลุ่มอายุ จากเดิมค่ะ สภาผู้แทนราษฎรของเราได้ตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2563 เป็นงบกลางไว้ 96,000 ล้านบาท เวลาผ่านไปเพียงแค่ 5 เดือนค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ใช้งบกลางนี้หมดไปกับการแก้ไขปัญหาวิกฤตโควิด และงบฉุกเฉินอื่นๆ เหตุคืองบกลางหมด ผลคือท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีมีมติครม.ตั้งเงื่อนไขออกมาในวันที่ 7 เมษายนนะคะ เพื่อตัดโอนจ่ายงบประมาณจากหน่วยรับงบประมาณทั้ง 38 หน่วยรับงบประมาณ โอนกลับมาเป็นงบกลาง เหตุคืองบกลางหมด ผลคือจะต้องตัดงบประมาณรายจ่ายจากหน่วยรับงบประมาณทั้งประเทศกลับเข้ามา เหตุและผลตัวดิฉันเองซึ่งเป็นในฐานะกรรมาธิการพอเข้าใจได้ค่ะ มีหลายโครงการที่ตัดกลับมาแล้ว ดิฉันเห็นว่าโครงการนั้นๆเหมาะสมและสมควรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โครงการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือจำนวน 2 ลำ มูลค่า 3,300 ล้านบาท โครงการจัดหายุทโธปกรณ์ของกองทัพบก มูลค่าประมาณ 3,000 ล้านบาท ค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมและศึกษาดูงานต่างประเทศของกระทรวงกลาโหม หลายกรมรวมกัน หลายกระทรวงรวมกัน หลายพันล้านบาท และอีกหลายโครงการค่ะ ที่ตัดกลับมาแล้ว ไม่ได้ส่งผลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน แต่ก็มีอีกหลายโครงการค่ะ ที่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนั้นได้รับความเดือดร้อนจากการตัดโอนงบประมาณรายจ่ายในครั้งนี้ เหมือนเพื่อนสมาชิกในกรรมาธิการของดิฉัน ได้อภิปรายที่ผ่านมาแล้วตั้งแต่ตอนเช้า มีหลายโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน แต่ถูกมติคณะรัฐมนตรีในวันที่ 7 เมษายนนั้นตัดกลับมาค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สะพานข้ามลำห้วยต่างๆทั่วประเทศจำนวน 22 โครงการ มูลค่ารวมกันแล้ว 120 ล้านบาท ดิฉันเองเป็นสสเขต กว่าจะได้สะพานข้ามห้วยมาตัวหนึ่ง หารือในสภา 5 ครั้งยังไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ตัดทั่วประเทศ 22 โครงการ เห็นใจพี่น้องประชาชนในพื้นที่มากเลยค่ะ ศูนย์มูลค่างบประมาณในครั้งนี้แทนที่ประชาชนจะได้รับสะพานแห่งนี้ มูลค่าสูงถึง 120 ล้านบาท แม่ไม้ก็ยังไม่เว้นนะคะ โครงการรูปแบบการปรับตัวเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสตรีม่ายที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้มูลค่าเพียง 600,000 บาทก็ตัดกลับมาค่ะโครงการรูปแบบการปรับตัวของสตรีม่ายที่เลี้ยงดูบุตรตามลำพังในเขตชนบทและเขตเมืองประมาณ1ล้านบาท ปรับปรุงทางลาดผู้พิการผู้สูงอายุ 700,000 บาทได้รับผลกระทบแม้แต่ผู้พิการและผู้สูงอายุค่ะและที่น่าเสียใจที่สุดนะคะคือกระทรวงศึกษาธิการค่ะตัดเงินอุดหนุนโครงการทุนการศึกษา1อำเภอ1ทุน45ล้านบาทและยิ่งน่าเสียใจไปอีกค่ะสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตัดงบลงทุนไปสูงถึง 2,600 ล้านบาท เด็กนักเรียนค่ะแทนที่จะได้รับอาคารเรียนลานกีฬารั้วโรงเรียนโรงอาหารแต่ไม่ได้รับถูกตัดกลับมาโอนเป็นงบกลางดิฉันในฐานะกรรมาธิการและเพื่อนกรรมาธิการพยายามสอบถามผู้มาชี้แจงหลายครั้งว่างบประมาณที่ตัดกลับไปอาคารเรียนลานกีฬารั้วโรงเรียนโรงอาหารเนี่ยเด็กและเยาวชนของคนไทยจะได้รับเงินงบประมาณนี้อีกเมื่อไหร่ผู้ชี้แจงไม่สามารถยืนยันได้ว่า งบประมาณในครั้งนี้ที่ตัดไป 2,600 ล้านเนี่ยเด็กจะได้รับอาคารเรียนเมื่อไหร่ ดิฉันนะคะในฐานะของสสจังหวัดหนองคาย อาคารเรียนของจังหวัดหนองคายของเราถูกตัดไป5อาคารมูลค่าประมาณ10ล้านบาทลานกีฬานะคะถูกตัดไป5ล้านมูลค่า5ลานกีฬารวมมูลค่าประมาณ600,000 บาทดิฉันจะติดตามต่อไปค่ะว่า กระทรวงศึกษาธิการจะตั้งงบประมาณรายจ่ายตัวนี้กลับให้เด็กเยาวชนของคนจังหวัดหนองคายอีกเมื่อไหร่นะคะ การตัดงบประมาณรายจ่ายของหน่วยรับงบประมาณทั้ง38หน่วยรับงบประมาณมีมูลค่าสูงถึง 88,000 ล้านบาทเม็ดเงินงบประมาณจะกระจายไปทุกกระทรวงเม็ดเงินของงบประมาณจะลงไปถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ แต่ถ้าหากตัดโอนกลับมาแล้วจะตั้งมาเป็นงบกลางในเหตุฉุกเฉินรวบอำนาจไว้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีสิทธิ์ตัดสินใจแค่เพียงท่านเดียว จากที่ผ่านมาตั้งแต่เรามีสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ขึ้นมาท่านนายกรัฐมนตรีโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชางั้นใช้งบกลางไปแล้ว 96,000 ล้านบาท ออกพรก.เงินกู้ไปแล้ว 1.9 ล้านล้านบาทและในครั้งนี้เองค่ะได้ออกร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่ายเพิ่มอีก 88,000 ล้านบาทและในสิ้นเดือนนี้ค่ะสภาผู้แทนราษฎรของเราจะพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 ดิฉันมั่นใจค่ะว่า นายกรัฐมนตรีโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะนำพาพี่น้องคนไทยกู้เงินอีกครั้ง รัฐบาลนี้โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้เงินในบริหารจัดการประเทศมากมายมหาศาลเหลือเกินค่ะดิฉันพยายามที่จะชี้ให้เพื่อนสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรเห็นชี้ให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้เห็นว่าใช่หรือไม่ที่ผู้นำประเทศคณะรัฐมนตรีนี้จะบริหารประเทศแบบนี้จากที่ฉันกล่าวเหตุและผลมาทั้งหมดดิฉันในฐานะกรรมาธิการนะคะไม่เห็นด้วยกับการตั้งงบประมาณรายจ่ายจากการโอนงบประมาณรายจ่าย 88,000 ล้านบาทไปตั้งเป็นงบกลางเห็นควรที่จะตั้งเป็นงบกลางแค่บางส่วนเพื่อใช้ในเหตุฉุกเฉินและจำเป็นเท่านั้นค่ะขอบพระคุณท่านประธานค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ